คนส่วนใหญ่อะพอใจในสิ่งที่เขามีอยู่แค่ปัจจุบันน่ะ แล้วพอใจแล้วพอใจเลยไง ไม่คิดไปต่อ การที่เรามีความสุข แล้วพอใจในสิ่งที่เรามีอยู่ในปัจจุบัน คือคีย์สำคัญอันดับหนึ่ง แต่ไม่ใช่พอใจแล้วยอมรับเลยว่าได้แค่นี้ก็ดีแล้ว ฉันโอเคแค่นี้ ฉันไม่อยากมีอะไรมากกว่านี้ ฉันไม่อยากไปต่อ ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณเป็นแบบนั้น คุณจะไม่มีทางเติบโต คุณไม่มีทางที่จะได้ผลลัพธ์ใหญ่กว่าที่คุณเคยได้เลย ดังนั้นเมื่อไหร่ที่คุณได้ผลลัพธ์ในชีวิตในระดับปัจจุบันนี้ จงขอบคุณในสิ่งที่คุณได้รับ แฮปปี้ว่าเราเออทำเต็มที่ เราได้ผลลัพธ์ดี แต่ต้องมีต่อตรงนี้ค่ะว่า ฉันรู้ว่าฉันเติบโตได้อีก ฉันเป็นได้อีก มีได้อีกมากกว่านี้ สิบเท่า ร้อยเท่า พันทวี วันนี้ใครที่ประสบความสำเร็จอยู่ในระดับหนึ่ง ลองเช็คตัวเองค่ะ ว่ามันมีฝันไหนที่มันอยู่ในซอกหลืบ แล้วคุณรู้สึกว่าคุณลืมมันไปแล้วอ่ะ เพราะคุณไม่กล้าคิดที่จะฝัน ไม่กล้าคิดที่จะทำ มันอาจจะเป็นความฝันที่คุณแค่กลัวว่ามันจะไม่เป็นจริง คุณเลยเลือกที่จะลืมมันไป งัดฝันเนี้ยกลับมาลองทบทวนตัวเองดู เมื่อไหร่ที่คุณไม่โต เมื่อไหร่ที่คุณหยุดคิดหยุดฝัน เมื่อนั้นพลังชีวิตของคุณจะค่อยๆถดถอย พวกเรายังมีโอกาส โอกาสยังมีอีกเหลือเฟือ ดังนั้นครูอยากจะชวนพวกเราทุกคนให้กล้าที่จะฝันและฝันใหญ่ อย่าพอใจในสิ่งที่น้อยเกินไป คุณรู้ป่ะ คนส่วนใหญ่ที่ไม่กล้าที่จะยืนหยัดในเส้นทางความฝันของตัวเอง เพราะเขาไม่ได้มีความเชื่อมากพอค่ะ และความเชื่อเนี่ยมันไม่ได้เป็นอะไรเลยนะ นอกจากการที่คุณเห็นด้วยกับสิ่งที่คุณได้รู้มา พัฒนาความเชื่อของคุณให้เป็นความเชื่อที่ส่งเสริมความสำเร็จของคุณ พัฒนาความเชื่อของคุณให้เป็นความเชื่อที่มีพลัง ทรงพลัง และเป็นความเชื่อที่จะทำให้คุณกล้าที่จะเดินต่อ ไม่ว่าสถานการณ์ตรงหน้าจะเป็นยังไง